สวัสดีครับ ตอนนี้ช่องพี่กันต์เองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Doors อีกแล้วนะครับ เล่น Doors แบบว่าเยอะมากๆเลย <laughs> จากที่ผมเล่นแบบว่าผมจะบอกอะไรให้ฟังนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าผมลงคลิปวิธีเอาตัวรอดจากโจรแบบงงๆอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีคนดูเยอะมากอ่ะ โอเคครับ ก่อนที่จะให้ผมไปก็แค่ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ก่อนจะให้ผมไปนะครับ โอเค ผมจะรอจนกว่าคนจะเข้าแล้วผมก็จะเข้าตาม ตอนนี้ผมก็เข้าแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเข้าไหมอ่ะ ไม่มี นี่มีแล้ว มีแล้ว กดออกแล้ว <coughs> มันนาน นานแล้ว เย้ ตอนนี้ผมก็มาแล้วครับ ถ้าเสียงเพลงดังเกินก็ขออภัยด้วยครับ ที่ผมเล่นเป็น เดี๋ยว นี่มัน <laughs> ไม่ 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 ผมจะไม่ยุ่งกับมัน มีอะไรลิ้นชัก มีอะไรบ้าง อ๋อ โอเค เพื่อนไม่แย่ง เก็บ นี่มันตัวอะไรนี่ ไม่เป็นไรหรอก โอเค อย่าแย่งได้ไหม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะต้องไปหา เก็บ ขโมย ขโมย ไปตัวมันมาทำเป็นเทพเลยนะ หาไม้เขียน ไม้เขียนชอบอยู่ในห้องนี้บ่อย มีอะไรไหม ช่างมัน เอา ไปไหน ไปไหน เสียแล้ววะ นี่นอน นี่ไง ว่าอยู่เพื่อนอยู่ไหน บอกว่าจะไม่เจอไอ้แมวนั่นนะ อีกแล้ว ไอ้ลักกี้ โอเค ทำไมลักกี้มันต้องจ้อมาตามหลอกหลอนวะ ลักกี้อีกแล้วนะ ลักกี้อีกแล้ว ชิบหายแล้วกู เจ๋งมาก ไอเดียผมเป๊งเลย ลักกี้นายอยู่ไหม อย่างน้อยก็มีแมวอยู่ตรงนี้นะ ไปได้เลยครับ สวัสดีแมว เฮ้ย achievement ได้สองอันเลย สมน้ำหน้า ที่มึงไม่หลอกกู อะ ดู เมื่อกี้เพื่อนเป็นป่า ตอนนี้ผมเหมือนจะอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ <coughs> โอ้ ห้องนี้ผมเกลียดมากเลย เฮ้ย ของดีเหมือนเดิม ปึ๊บ เอสปีดเลย โอเค เสร็จแล้ว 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 เฮ้ย ห้องรูปอะไรวะเนี่ย มันเหมือนแบบ โอ้ <laughs> มันคือรูปนี้ อ้าว ไม่ใช่ มันคือรูปนี้ นั่นแหละครับ มันคือรูปลักกี้ <laughs> ลักกี้ ลักกี้แก่อีกแล้วนะ เฮ้ย เปิดมันก็เจอเลยเหรอ 24 ยังอยู่ เดี๋ยว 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 เฮ้ย ทำไมทำแปลกๆ วะ เอ๊ะ เฮ้ย ลักกี้ ลักกี้มันมา ลักกี้มันมาแล้ว ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้มันมาแล้ว ลักกี้ผ่านไปละ ใช่ไหม ผ่านไปละ โอเค ห้องมืด โอ้ มีเทียนอยู่ ทำไมเราไม่ใช้วะ อ๋อ ก็ว่าอยู่นะ โอ้ ว่าไงซีก เดี๋ยวเอาไม้มาจิ้มตาแน่เลย นี่คุณสอนมันกระพริบได้เหรอ แปลว่ายังไม่ถึงซิกแน่นอน รับรองผมถึงห้องฟิกเกอร์ได้หรือเปล่า หรือผมต้องฝันไปเอง เมื่อไหร่เพื่อนจะใช้โรบัคมาอยู่กับผม <sighs> ซิก ได้โปรดเถอะ ให้อภัยเราเถอะ เมื่อกี้เราแบบว่าเล่นไปก็ผ่าน ผมตายแน่นอนเลย แต่จะมีโอกาสรอดนะ ผมตายแน่นอนเลย ผมรอด ผมรอด แล้วเพื่อนเกือบออก อะไรอะ ขโมย โอเค เปิดอย่างสบายใจ ดีละ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย ห้องมืดอีกแล้วเหรอ อย่างน้อยก็ได้ของดี โอเค กุญแจ แจ็คมาอีกด้วย แจ็คเป็นขโมย ลักกี้ อีนายเพิ่งดิ โอเค เพื่อนยังอยู่ ผมงงอ่ะ ผมโดนซะได้ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วผมก็จะมาทำคลิปต่อนะครับ ถ้าทุกคนกดดูในคลิปนี้ประมาณสัก 100 คลิปก็ได้ <laughs> 100 ครั้ง การดู 100 ครั้ง ผมก็จะทำ EP 2 ครับ หรือ 10 ครั้งก็ได้นะ ผมว่า โอเคครับ ผมบ๊ายบายก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมนอนแป๊บนึง